ไม่ทันนะคะถวายตอนนี้เลยนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชม
อ่าด้านหน้าน้องอปพล น้องจิตอาสาช่วยดู เรื่องแมสด้วยนะคะ
Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยเมื่อวานนี้เปียกมาล่องง่องแง่งกันหมดเลย
หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีฮะวันอังคารที่ สิบสามเมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น
ขอบคุณพระอาจารย์อุ้นด้วยนะคะ
นะครับท่าน กำลังเริ่มเดินออกธุดงค์นะฮะ
ท่านภาวนามาสองสามวันแล้วปรารถนาอยากให้หลวงตามาที่นี่
ก็เดินออกจากศาลาของวัดศรีปทุมทองนะครับมุ่งหน้าสู่ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามมุ่งหน้าเขต
ก็ขออนุโมทนาให้ท่านได้ สร้างเสนาสนะโดยเฉพาะพระใหญ่ นะคะให้เสร็จเรียบร้อยโดยไวโดยเร็วด้วยนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดชาติการหมวกถอดหมวกได้พี่พี่ครับถอดหมวกด้วย ถอดหมวกด้วย
ค่ะ
ไม่ได้ยิน <laughs> นะก็มีพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาดวัดศรีปทุมทองท่านก็เดินมานะครับ
ค่ะถ้าท่านไม่ยกของก็เหมือนว่าท่านไม่ได้ถวายหลวงตานะคะ
เดี๋ยวจะไปส่งหลวงตาบุญชื่นนะครับ โอ้โหสวัสดีแม่ขาว
อย่าอย่าเพลินจนลืมยกของค่ะที่อย่าเพลินจนลืมยกของมีจริงๆอ่ะเนาะค่ะเก็บผ้าปูผ้าอาสนะผ้าปูที่เหยียบเลยค่ะ
แหมนึกว่าใครมานั่งซุ่มอยู่นี่นะฮะ อืม
อ่าค่ะสาธุค่ะ นะคะหลวงตาเจอคนท้องท่านก็จะเมตตานะคะให้นมให้น้ำให้สิ่งของที่อันเป็นอุดมสมบูรณ์ให้กับเด็กในท้องนะคะนี่คือความเมตตาของหลวงตาเจอผู้ป่วยเจอผู้พิการนะคะ
โอ้เจอคนท้องนะฮะอืม
เด็กเล็กนอกจากนั้นท่านก็จะฝากทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายอบตเอาไว้เอาสิ่งของไว้มอบให้นะคะโดยเฉพาะถ้าถึงวัดไหนก็จะออกโรงทานนะคะนำขึ้นโรงทานหมดนี่คือเป็นการให้ทานที่หลวงตาปรารถนาว่าสามข้อต้องทำคือการให้ทานรักษาศีลและภาวนาในโอกาสนี้นะคะคณะผู้ติดตามของหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธและลูกศิษย์ของหลวงตา
นะต้องบอกว่าวันนี้นี่นะฮะฟ้า
ทุกท่าน นะคะ ก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณ
ครึมครึมนิดๆนะฮะ
นี้ด้วย
แหมแดดนี่
ที่ให้เราได้พักอาศัย
ยังไม่น่าจะมีนะครับ
ที่ให้เราได้มาใช้พื้นที่
ก็น่าจะเดินกันแบบไม่เหนื่อยแหมก็โชคดีจริงๆนะฮะผมก็อยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันฮะหลวงตาท่านจะได้เดินไม่ต้องร้อนไม่ต้องเหนื่อยมาก
หากว่ามีสิ่งใด ที่ทางคณะ ผู้ติดตามของหลวงตาบุญชื่น ได้กระทำสิ่งใดไปด้วยทั้งกายวาจาใจใดๆก็ตามก็ต้องน้อมกราบขออภัยกราบขอขมาพระครูบาอาจารย์และพี่น้อง วันนี้นะคะก็ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนอกจากนี้
อย่านำปัจจัยถวายนะครับอ่าวางโทรศัพท์เลยพนมมือเลยครับ
ทุกท่านนะคะ สิ่งไหนก็ตามถ้าผิดพลาดขออภัย นะคะแล้วก็โอกาสมีโอกาสทำบุญเราจะได้มาเจอ
ท้องไหมท้องไหมไม่ท้องนะโอเค
ให้ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญ
ใส่ชุดเหมือนคนท้องหลวงตาท่านก็ถามนะฮะว่าท้องไหม
วัดศรีปทุมทองนะคะที่ตั้งอยู่ของจังหวัดพิษณุโลกนี้เป็นรอยต่อจากอำเภอแปดริ้วนะคะ
ตาฟาดหลายๆทีไม่ได้
อ่าก็ต้อง
อนุโมทนาและ
บอกเลยว่าวันนี้นี่นะฮะ
ด้วยค่ะ
คณะศรัทธาเนี่ยมารอนะครับ กราบไหว้นะครับนำสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่น นะครับ ตั้งแต่บันไดศาลามาจนถึงนู่นฮะถนนเลย
อ่า ผู้ติดตามค่ะผู้ติดตามทุกท่านค่ะ อ่าขอมารับอาหารที่ที่สนธยาขอสงวนอาหารตรงนี้นะคะให้คณะผู้ติดตามด้วยอ่ามารับเอาในศาลาได้เลยนะคะ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณ ถนนทางเข้าวัดศรีปทุมทองนะฮะอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้อาหาร
แหมนำดอกบัวนะฮะมาถวายพระแหมเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ
ที่สนธยา เตรียมอาหารนะที่ถวายไว้แล้วอยู่ในศาลาด้านนี้มารับเอาได้นะคะ
มีดอกไม้ธูปเทียนมีน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆ อ่ายกเลยครับ จะสังเกตเห็นว่าหลวงตาบุญชื่นท่านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ ต้องบอกว่าตามเส้นทางเนี่ยนะฮะท่านก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเช่นกัน อาถอดหมวกได้ครับถอดหมวกด้วย โน่นี่พี่ฝนมานั่งรอนะฮะเดี๋ยวพี่ฝนจะขับรถคันสีเหลืองแทนนะฮะวันนี้พี่พัก ไม่อยู่นะฮะ อ่าลุงจันทร์ก็มานั่งรออยู่นะฮะ ถนนนี่เละเทะนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักมากทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมจริงๆเมื่อวานนี้ ปู่นิมนต์นี่ รถเข็นหลบก่อนแล้วรถเข็นหลบหน่อย หลบเป็นถอยหลังไปนิดนึงเออ ใจมากใจมากนั่นแหละเอานั่งเลยลูกนั่งเลย แหมน้องๆกู้ภัยนะฮะ ก็ขอบคุณ น้องๆนะฮะกู้ภัย ไม่ไม่ไม่ขวางไม่ขวาง แนวนี้ได้แนวนี้ ก็ขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนัน แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับจาก มูลนิธินะครับต่างๆสมาคมต่างๆที่มา อำนวยความสะดวกนะฮะมาเดินเป็นลูกศิษย์ให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิประสาทบุญยสถานหรือว่าหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกนะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยบูรพานะครับ แล้ววันนี้ก็ยังมีเป็น นะครับของหน่วยกู้ภัย จังหวัดเลยนะครับกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลยแหมก็มารอรับกันเลยนะฮะ ปล่อยในขบวนไปเลยครับรถในขบวนฮะนำไปสองประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตรร้อยเมตรนะครับพี่ ควันมันเหม็น อ๋อ อย่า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 จับบาตรอย่าจับย่ามท่านนะครับเวลาท่านท่านเดิน เพราะท่านประเคนไว้แล้วนะมีของเลย หลวงตาท่านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยวันนี้ใส่ เอ็น เก้าสิบห้า กันด้วยนะฮะ ก็จะหายใจลำบากนิดนึงนะครับ
ที่เมื่อวานนะครับมา ได้ร่วมกันเดินตากฝนกันนะครับ พบหน้ากันนะครับ
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ถวาย ข้างหน้าเลยแอลกอฮอล์หลวงปู่แอลกอฮอล์ไว้ฉีดแล้วพกใส่ยามมีใช่ไหมครับอ๋อ ก็เราก็เตรียมสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะไว้ให้ หลวงตานะครับท่านคอยฉีดไม้รับประเคนด้วยนะครับเวลาท่านเคาะให้พรนะครับ
ก็ท่านก็บอกเลย แยกขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ไม่ทราบ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว รวมถึงนะครับเพจอื่นๆนะครับที่นำสัญญาณของเราไปออกอากาศกันอย่างฟรีๆ หลายท่านก็ดูดสัญญาณไปลงช่อง YouTube นะครับก็ ไม่ได้ห่วงห้ามกันนะฮะ สามารถที่จะดึงไปได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราบริการฟรี ก็เส้นทางด้านหน้านะครับก็สามารถนั่งรอกันได้เราใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามมุ่งหน้าอำเภอชาติตะการนะฮะ แต่เน้นย้ำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะฮะและก็อย่านำปัจจัยนะครับอย่านำลอตเตอรี่กระเป๋าถือกระเป๋าเงินเนี่ยนะครับอย่านำมาถวายท่านแล้วก็อย่านำเสื้อที่มีตาสัญลักษณ์ตาแผ่นดินธงชาตินะครับมาวางให้ท่านเหยียบย่ำ อ่านี่ฮะ อ่ายกสองมือเลยครับคุณพี่ยกสองมือประเคนเลยถ้ายกไม่ไหวจับต่อครับจับเอาสองมืออ่าสาธุ ยกสองมือแล้วครับถ้ายกได้ยกนะครับยกไม่ไหวก็วางไว้จับสองมือนะครับ เสื้อมีซิปไหมมีซิปไหมเอาซิปหลบ อ่าเดี๋ยวท่านไปเหยียบท่านท่านเหยียบ อ่าโอเคครับ ยกได้ยกเลยนะครับยกได้ยกเลย อืมเอาไปเดินแจกเลยไป ลุงลุงแจกหน้ากากแล้วบอกด้วยอย่านำปัจจัยถวาย นะก็ฮะให้ คุณตานะครับซึ่งเป็นจิตอาสานะครับเดินนำหน้านะครับคอยแจกหน้ากากอนามัย ใครที่ไม่มีหน้ากากอนามัยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีแจกกัน เพราะว่าหลายคนก็นำหน้ากากอนามัยมาถวายให้กับหลวงตานะฮะ หลวงตาท่านก็เมตตาแล้วก็เดี๋ยวให้คนเนี่ยเดินแจก สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ไหวตัวทันนะฮะวิ่งเข้าไปในอำเภอชาติการนะฮะไปหาซื้อซิม ระบบทูมานะฮะเนื่องจากว่าในพื้นที่บริเวณนี้นี่ ดี แท็ก กับ เอ เอส นะฮะที่ใช้อยู่เนี่ย สัญญาณเนี่ยไม่มีสักเม็ดหนึ่งเลยนะฮะ ต้องไปเอาทูมาสรุปแล้วต้องใช้สามระบบกันเลยนะฮะบางพื้นที่ก็มีสัญญาณบางค่ายก็ไม่มีสัญญาณ อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ อ่ะยกประเคนสองมือเลยครับยกประเคนสองมือเลย ยกประเคนสองมือนะฮะ วันนี้เราก็จะใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับมุ่งหน้าสู่เขตอำเภอเมืองชาติการจังหวัดพิษณุโลก ใครที่อยู่ภายในเส้นทางก็สามารถที่จะมารอกราบไหว้ขอพรขวาครับหลวงปู่นิมนต์ขวา นะนี่ก็มาจอดรถนะฮะ อ่าในในในขันอะไรครับพี่ในขันอะไร ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วครับ ข้าวไม่ได้ อ่า สาธุครับแม่นี่ฮะ ขนมนมเนยนะฮะน้ำดื่มนมมีครบหมดเลยนะฮะ แล้วบอกว่าวันนี้นี่พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นกันนะฮะ ก็ดีจริงๆนะฮะไม่ร้อนมากนะฮะปกติเนี่ยแดดจะออกจ้าเลยตอนนี้เนี่ยครับเพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะเมฆเพิ่งเปิดนะครับ ก็เมฆเพิ่งเปิด
บังเราอยู่ไหนบังอ่ะบังคันหน้าใช่ไหม ที่เมื่อกี้ใครว่าอะไรนะสัญญาณไม่ชัดเจนเลยอะไรบางๆรถบังอยู่ไหน
นะแล้วช่วงนี้นี่ก็อยู่ในช่วงป่าเขานะฮะใช้คำนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยมีบ้านคนนะฮะ ก็หลวงตาท่านก็จะเดินนะครับ ไวนิดนึงปกติท่านก็เดินไวอยู่แล้วนะฮะ
ใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาขับรถผ่านนะฮะก็มีการบีบแตรแล้วก็ยกมือไหว้กัน สวัสดีทุกท่านนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ แหมนี่มาเดิน LIVEสดกันนะสองสาวนี่ ประชันความสวยกันเลยนะฮะ อ่ะรถวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดนะฮะ ห้าคันนะครับข้างหน้าอีกสองคันเป็นเจ็ดคัน แล้วก็มีรถเข็นสองคันนะฮะวันนี้มา มาช่วยกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้ ขณะนี้เนี่ยอยู่บน ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับเดี๋ยวคงจะต้องหยุด LIVEสดเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดของบนรถก่อนเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยขาดไปหนึ่งคนนะฮะพี่ฝนให้ขับรถให้ แล้วก็แม่นี่ฮะมีพี่แหม่มอยู่ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวต้องไปช่วยก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะฮะนี่ก็เป็นรถของกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลยก็มาช่วยนะครับ นำน้ำดื่ม มา เดี๋ยวเตรียมไปแจกจ่ายนะฮะรถจากหน่วยกู้ภัยบูรพาแล้วก็มีรถของหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกนะฮะ มาต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเป็นจิตอาสาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนี่โอ้โหรถสไลด์ก็มาเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็มาคันนี้ นะฮะ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ ติดตามชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีทุกท่านครับ